พอลงพื้นที่ปั๊บผมก็ถามว่านี่คืออะไรก็ว่าสารที่ผีเนี่ยมันมาเข้าเด็กผมเตะสารกระจายเลย
ดีนะเนี่ยหมอปลาไม่เป็นผัวกูไม่อย่างนั้นมึงเอาตี่จูเอี๊ยะที่บ้านกูทุบทิ้งแน่ๆ
คนนี้ไม่น่าจะเต็มอ่ะเพราะเจอผียังอ้วกแล้วพูดก็ไม่รู้เรื่อง
สนับสนุนโดยทีมิกสมุนไพรไทยห่วงใยสุขภาพคุณโทรเลย ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า ห้า เก้า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะรายการที่จะพาไปเมาส์เรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราถ้าพูดถึงชื่อเขาปุ๊บรับรองได้ว่าเสียวสันหลังวาบอย่าว่าแต่คนกลัวเลยสัมภเวสียังกลัวพบกับหมอปลาอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่คิม
มาแบบว่าเหมือนหนังสมัยก่อนสิบปีที่แล้ว
ไม่ได้อิทธิเหรอพี่
ไม่อิทธิฤทธิ์ทำอะไร
อิทธิปากเลย
อยากรู้ว่าสัมผัสที่หมอปลาได้เนี่ยได้มายังไง
พี่มันได้มาตอนเป็นหนุ่มแล้วประมาณอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าผมป่วยตอนประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามพอป่วยปั๊บก็หาวิธีการรักษาตัวเองผมเห็นผีผีจะมาลวนลามมามีเพศสัมพันธ์กับผมผมก็ตะเวนไปถามคนที่มีวิชาคาถาอาคมว่าเจอแบบนี้ต้องแก้ไขอย่างไรก็หาวิธีการจนวันหนึ่งรู้ว่าตัวเองเป็นหมอต้องมาช่วยคน
ค่ะ ย้อนกลับไปนิดนึงหมอปลาจบอะไรมาคะ
ผมจบสายครูวิศวกรรมอุตสาหการ
วิศวะ
ครับ
จบวิศวะแต่คุณเลือกที่จะเชื่อเรื่องพวกนี้มันคือมันย้อนแย้งมากเลยนะคนที่จบวิศวะได้คือต้องเรียนหนังสือเก่ง
ก็คือพอรู้ว่าตัวเองเป็นหมอแต่ก็รับไม่ได้เมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บอะสิ่งที่พ่อคาดหวังพี่น้องเราคาดหวังว่าจบแล้วต้องมีงานทำผมไม่มีงานทำเกือบสิบปีนะพี่
อืม ทำไมอะทำไมเราถึงไม่มีงานทำ
ก็มันทำงานไม่ได้มันป่วยเราคาดหวังว่าถ้าเราจบปั๊บเราสามารถจุนเจือครอบครัวเราได้
ค่ะ
คือมันมันพังไปเลยพี่มันพังเลย
เราเสียใจไหม
มากพี่บอกว่าบอกก่อนบอกมากและไม่อยากเป็นพอรู้ว่าเป็นหมอปั๊บผมก็หนีเข้ากรุงเทพอีก
แล้วจุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเอาเป็นก็เป็นวะ
ก็คือไปช่วยเหลือเคสหนึ่งและผีเข้าเพราะว่าถ่ายคลิปนี้ส่งไปในรายการรายการหนึ่ง
อืม อืม อืม
ในรายการนี้ก็นำเสนอพอนำเสนอปั๊บรายการนี้ก็ติดต่อผมมาว่าอยากจะมาสัมผัสชีวิตผมนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เริ่มมีชื่อเสียง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปไล่ผีและเราโพสต์ตัวเองลงโซเชียลไม่มีเพราะเราไม่มีโทรศัพท์มือถือเราจน
อืมอืมอืม คุณไม่มีโทรศัพท์มือถือเหรอหมอปลา
ไม่มีพี่ไม่มีโทรศัพท์มือถือครับคือสมัยผมเรียนกรุงเทพเนี่ยเพื่อนเขามีกันนะรุ่นนั้นสามสามหนึ่งศูนย์ใช่ไหมผมไม่มีพี่เอาง่ายพี่พี่คิดวงจนงานว่าผมไม่มีคอมพิวเตอร์ถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะมันมีรายงานซึ่งต้องใช้คอมพิมพ์เนี่ยผมต้องไปขออนุญาตครูนะขอเขียนหนังสือผมไม่มี
อืม ทำไมทุกครั้งที่พูดถึงความจนความขัดสนความอัตคัดหมอปลาจะน้ำตาจะไหลอยู่ตลอดเวลา
พี่จิมเคยท้อว่า ทำดีอย่างไรแต่สิ่งที่ได้รับอ่ะมันไม่ดีเลยอ่ะเราจนขนาดนี้ผียังมามาวุ่นวายกับเราอีกอ่ะ คือผมปลงแล้วพี่ปลงตั้งแต่ว่าเราทำดีแทบตายแต่ทำไมฐานะเราถึงเป็นเป็นแบบนี้
ปกติคนทั่วไปอะหมอปลาเวลาที่เขามีเงินแล้วอะเขาจะเอาทุกอย่างที่เขาไม่เคยมีมาใส่ตัวแต่หมอปลาบอกไม่ฉันเอาแบบเท่าเดิมเป็นเพราะอะไร
ผมคิดว่าตายไปเนี่ยผมไม่ได้อะไรกลับไป
อืม
พี่เห็นไหมผมไม่มีเครื่องรางผมไม่มีทองเพราะเราเกิดมาเราไม่มีก็ณวันนี้ที่บ้านผมเนี่ยคนป่วยผมเนี่ยตกสองร้อยคนผมไม่เคยเปิดรับบริจาคบ้าน
โอเค ไหนคุณบอกว่าคุณไม่มีเงินแล้วคุณเอาบ้านที่ไหนมา
หลังจากมีเมีย
เมียคุณเป็นใคร
อ่าเดี๋ยวพี่ต้องคุยกับเขาเองว่าเขาเป็นใคร
เราเอาเงินของเราเองเลี้ยงอย่างเรียกว่าพอเพียง
ใช่
การเลี้ยงทุกๆคนอย่างพอเพียงเราจะอยู่ได้
ใช่
แปลว่าเขาอยู่ได้ฟรีเลยเหรอค่าน้ำค่าไฟอะไรไม่ต้องอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ฟรีครับ ฟรีครับ ฟรีครับ
ทำไมถึงทำแบบนั้น
เพราะเราจนมาก่อนไงเราเห็นคนที่เขาลำบากตอนที่ผมป่วยผมไม่รู้จะพึ่งใครนะเราไปหาใครปั๊บก็เราต้องเสียเงินตั้งตั้งแต่เป็นหมอไสยศาสตร์เราก็ว่าก็ฉันป่วยแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาให้คุณ
ค่ะ อืม
เราเจอตรงนี้มาแล้ววันหนึ่งอ่ะเราช่วยคนแบบนี้ได้
อืม
เราก็ต้องช่วยเขาฟรีดิเพราะเราเคยเสียตังค์เรารู้ว่ามันลำบากขนาดไหน
คุณทำทุกอย่างให้คนอื่นฟรีหมดทุกวันนี้รับจ้างอะไรก็ไม่ได้รับจ้างเลยคือฟรีหมดแล้วคุณไปเอาตังค์มาจากไหน
ก็บอกแล้วเงินเมียไง
คุณกล่อมเมียยังไง
เมื่อก่อนนะผมอยู่กับเมียผมเนี่ยเมียผมเนี่ยต้องของทุกอย่าง limited หมดเลยนะ
นี่
คือคือน้ำหอมคนนี้มีในตลาดไม่เอาของฉันต้อง limited รองเท้าเสื้อผ้าต้อง limited หมดเลย
แบรนด์เนม
นี่คือ ทุกวันนี้นางก็ยังติดเลยโลหะชอบใส่โลหะ
คำว่าโลหะของคุณหมอปลานาฬิกา
ผมไม่ใส่
ทอง
ไม่ใส่พี่ผมเคยโดนบังคับใส่ครั้งหนึ่งวันที่เจอกันครั้งแรกวันนั้นในตัวผมน่าจะอยู่ประมาณห้าหกล้าน
อืม
เขาให้ผมใส่ ใส่เสร็จปั๊บ คืนเขาเลยมันเหมือนกุมารพี่ผมไม่ใช่กุมาร
อืม เป็นกุมาร
คือผมไม่ชอบเองมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวตนผมผมก็คืนเข้าไป
อ่าคุณได้ช่วยเหลือทั้งคนเป็นแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณต่างๆผีเผลอต่างๆเนี่ยกี่เคสแล้วคะ
พี่มันนับไปได้ผมว่า
ถึงร้อยไหม
น่าจะเป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่นเหรอกี่ปีละกี่ปีละ
พี่ผมช่วย เหลือคนตกยี่สิบปีนะผมเริ่มช่วยคนจริงๆอ่ะประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ค่ะ
ปีนี้สี่สิบสามก็เกือบยี่สิบปีนะพี่
อะไรไหมที่โดนแล้วหมอปลารู้สึกว่ามันเกือบจะเอาชีวิตหมอปลาไป
ผีเข้าคนปั๊บอยากกินหัวหมูไม่ได้
ดีนะเนี่ยหมอปลาไม่เป็นผัวกูไม่อย่างนั้นมึงเอาติจูเอี๊ยะที่บ้านกูทุบทิ้งแน่ๆ
คนนี้ไม่น่าจะเต็มอ่ะเพราะเจอผียังอ้วกแล้วพูดก็ไม่รู้เรื่อง
สนับสนุนโดยรู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อง่ายใน สาม นาที เครื่องสำอาง บี เอส ซี เปลี่ยนคุณให้สวย
อะไรไหมที่โดนแล้วหมอปลารู้สึกว่ามันเกือบจะเอาชีวิตหมอปลาไป
คือไอ้เคสเนี้ยผมไปช่วยเหลือเคสหนึ่งที่ประจวบคือมีน้องคนหนึ่งอ่ะมันมันทำกับข้าวตอนตีสี่ลุกมาหุงข้าวก็เจอผู้ชายแก่คนหนึ่งอ่ะมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วขอข้าวกินด้วย
ค่ะ
พอกินข้าวอิ่มปั๊บลุงก็บอกว่าไอ้หนูลุงไม่ไปไหนนะลุงขออยู่ด้วยเด็กมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรผีก็เริ่มเข้าลูกคนนั้นแม่ก็พาลูกคนนั้นมาหาผมแต่แม่เขาไม่เชื่อนะว่าลูกเขาผีเข้าหาว่าลูกเขาบ้าผมก็เดินทางไปช่วยเขาพี่คิมเชื่อไหมว่าตอนทำพิธีกรรมอ่ะแล้วเริ่มมาเข้าผม
อืม อืม
คือพอตั้งสติปั๊บเราก็ช่วยเคสนี้จบ
หมอปลาช่วยยังไงกรณีนี้
คือมันมันเป็นวิธีกรรมของผมเองว่าต้องทำอย่างไรคือผมจะเป็นคนที่เป็นหมอผีแบบไม่เหมือนคนทั่วไปนะอย่างเคสล่าสุดเนี่ยผมไปช่วยเหลือน้องอายุสี่ขวบเด็กผู้หญิง
อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กผู้หญิงคนนี้ที่สระบุรีน้องเนี่ยไปเล่นตามโคนต้นไม้ใหญ่ปรากฏว่าน้องพอกลับมาปั๊บน้องเริ่มเป็นคนอื่นเริ่มผวาเริ่มเดินไม่ได้
อืม
พอเริ่มเดินไม่ได้ปั๊บผีมาเข้าน้องผีเข้าน้องว่าอยากได้สาร
อืม อืม
เด็กสี่ขวบนะพี่อยากได้สารเฉยเลยทีนี้เด็กมันก็ไม่หายเขาให้ผมลงพื้นที่
อืม อืม ค่ะ
พอลงพื้นที่ปั๊บผมก็ถามว่านี่คืออะไรเขาว่าสารที่ผีเนี่ยมันมาเข้าเด็กสามสี่ขวบเนี่ยมันมันขอ
อืม
ผมเตะสารใจเลย
คุณไม่กลัวเขาเข้าเหรอ
ก็พี่จะให้มันทำไมก็มันทำร้ายเด็กคือเอาง่ายพี่พี่คิมการช่วยเหลือผมอะ ผีเข้าคนปั๊บอยากกินหัวหมูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอาก็บอกแล้วถ้ามันมาดีๆดีกลับผู้หยาบๆมากูกลับ
อืมนิดนึงผีบางคนทำไมชอบเถียงหมอปลาชอบร้องเพลงใส่ชอบอะไรทำไม
อะไร นั่นคือ พี่พี่คิมครับผีเนี่ยเกิดจากสารเสพติด อย่างเมื่อเช้ามาหาผมก่อนผมมาอ่านรายการด้วยเนี่ยมาหาผมคนหนึ่ง
ค่ะ
หมอหนูโดนผีแกล้งแกล้งไงลูกกุญแจห้องหนูมันไปอยู่ที่อวัยวะเพศหนู แล้วมันไปอยู่ได้ไงอ่ะก็ผีมันเอาไปใส่ไงหมอมันบอกว่ากุญแจทั้งพวงเลยมีประมาณห้าหกดอก ไปอยู่ในกางเกงในมัน มันเอาไปยังไงก็ผีมันแกล้งไงหมอเอาตรงๆนะ หนูเสพล่าสุดเมื่อไร
เสียเวลาสุดเมื่อไหร่
นี่ไงเหตุผลที่เองเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ผมถามว่าถ้าผีมันถือกุญแจไปใส่ในได้จริงอ่ะซวยกันทั้งประเทศแล้ว แต่ถามว่าเราช่วยไหมช่วย
ไม่เอาตังค์
ไม่เอาตังค์ถ้าเคสนั้นเขายินยอมให้เราช่วยภายนอกทุกคนอ่ะจะมองว่าหมอปลาใจร้อน
อืมอืม
ไม่ผมใจเย็นนะ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่มีเหตุผลนะแต่ผมต้องพูดเสียงดังเพราะผมต้องไปทะเลาะกับชาวบ้านมันเยอะ
ค่ะ
ไอ้พวกร่างทรงพวกหมอดูนี่คือคนที่ผมต้องไปต้องไปทะเลาะเพราะเขามาหลอกลวงคน
อืมพี่ว่าคนที่น่ารำคาญอ่ะไม่ใช่ผีนะหมอปลาถามเมียดีกว่าว่าน่ารำคาญไหมเรื่องที่คุณไปเจอทั้งหมดกับการที่คุณจะต้องลบราค่าฟันกับสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเชิญเลยดีกว่า สวัสดีค่ะน้องชื่อ
นี่ค่ะ น้ำฟ้า
ไปชอบอะไรในตัวเขา
เริ่มจากเกลียดก่อนค่ะ เริ่มจากเกลียดเริ่มจากเกลียดก่อนเลยค่ะหลานจะชอบอะไรก็จะเปิดมือปราบมือปราบจนหนูคิดว่า คนนี้ไม่น่าจะเต็มอ่ะเพราะเจอผียังอ้วกแล้วพูดก็ไม่รู้เรื่อง คือนั่งนั่งดูคนบ้าเพื่ออะไรทีเนี้ยแม่บอกว่าให้ไปเอาขอรูปพอไปถึงที่บ้านเขาปุ๊บ หนูไปเจอบ้านซึ่งมัน เป็นบ้านไม้ที่เหมือนจะพังแล้วค่ะแต่คนนอนข้างล่างอะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืมประทับใจเขาตรงไหน
คือเขา ไม่มีและยังจะเอื้ออาทรแบ่งปันให้คนน่ะ
เขาดูแลปกป้องเรายังไง
ทุกอย่างอะค่ะไม่ว่าตั้งแต่ตื่นเช้ายันเรื่องกินเรื่องนู่นนี่นั่นทุกอย่าง
ทำยังไงเขาพูดคำหยาบไหม
ไม่เคยค่ะพูดเพราะมาก
เขาสอนผมนะตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ห้ามโกรธพร้อมกัน
กัน
ทะเลาะกันห้ามขึ้นเสียง
ห้ามออกไปไหน
ค่ะ
แล้วก็ห้ามออกไปไหน
ค่ะ
ทุกวันนี้พอทะเลาะกัน
หนูจะไปค่ะ
แล้วใครขึ้นเสียง
หนูขึ้นเสียง
แล้วใครโกรธ
หนูโกรธค่ะ
คือสิ่งที่เขาสอนนะ
เขาห้ามเขาไม่ได้บอกว่าห้ามเรา
ไม่ได้ห้ามหนูแต่หนูขอสองข้อ
ค่ะ
ไม่ว่าไงหนูถูกเสมอข้อสองคือไม่เข้าใจกลับไปฟังข้อแรก แต่แต่เขาขอกลับค่ะงั้นหนูจดทะเบียนกับพี่
รักเขาที่สุดตรงไหนผู้ชายคนนี้ถ้าจะบอกผู้หญิงทั่วไปให้มองทะลุผ่านหัวเม่งๆของเขาผิวคล้ำๆของเขาคำพูดหยาบๆของเขา
ค่ะ หนูว่าหนู หนูเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกที่ได้รักเขาอย่างเงี้ยค่ะหนูภูมิใจในตัวเขามากที่สุดอะค่ะ
อืม แล้วเราก็จะช่วยสนับสนุนทุกๆอย่างเลย
ทุกอย่างที่เขาต้องการที่เป็นเขาอะไรเงี้ย
ผัวไม่ต้องหาเงินเยอะแยะเอาช่วยคนไป
หนูเลี้ยงได้ใช่ค่ะ
หนูเลี้ยงได้
ก็ค่อยหนูบอกว่าหนูมีตังค์ใช้มีที่ไหมหนูขายเถอะขายบางส่วนแล้วก็มาสร้างอ่ะแต่ให้คนอยู่ฟรีนะอย่าเก็บเงิน
อืม
ค่าน้ำค่าไฟหนูออกนะค่ากินอ่ะหนูออกให้เขานะหนูเงินมีแล้วไม่ต้องสะสมเงินหรอกหนูสะสมบารมี
อืม
พี่อะรวยบุญมากนะพี่ไม่มีเงิน แต่ตายไปอ่ะพี่รวยมากเลยนะแต่ต้องตายก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผัวเมียคู่นี้เป็นคนที่อ่อนโยนมากเซนซิทีฟอะเวลาพูดถึงอะไรน้ำตาจะไหลทั้งคู่เลยใครที่ร้องไห้เก่งกว่ากันสองคนนี้
บางครั้งอ่ะ เคสบางเคสนะพี่เราไปช่วยเหลือเขาไม่ทันอ่ะแล้วเขาตายเนี่ยมัน
อืม
มันทำให้เราหดหู่คนจะเห็นผมในทีวีเนี่ยรุนแรงนะ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าใครไปสัมผัสตัวตนผมจริงๆที่บ้านอ่ะมันคนละอย่างนะ
อืมอืม
สนับสนุนโดยทีมิกสมุนไพรไทยห่วงใยสุขภาพคุณโทรเลย ศูนย์สอง สองหกสาม ห้าเก้าห้าเก้า เดลิเซีย หมอนที่ทุกบ้านควรมี
ผัวเมียคู่นี้เป็นคนที่อ่อนโยนมาก เซนซิทีฟอะเวลาพูดถึงอะไรน้ำตาจะไหลทั้งคู่เลยใครที่ร้องไห้เก่งกว่ากันสองคนเนี้ย
บางครั้งอะ เคสบางเคสนะพี่เราไปช่วยเหลือเขาไม่ทันอะแล้วเขาตายเนี่ยมัน
อืม
มันทำให้เราหดหู่คือบางครั้งพี่พี่คิมการไปช่วยเหลือเคสคนจะเห็นผมในทีวีเนี่ยรุนแรงนะ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าใครไปสัมผัสตัวตนผมจริงๆที่บ้านอ่ะมันคนละอย่างนะ
อืมอืม
ที่เรารุนแรงหนึ่ง เราต้องทะเลาะกับพวกสัมภเวสีในคราบมนุษย์ที่หากินกับคนที่เขาเดือดร้อนไงคือผมเกลียดที่สุด
นี่คือจริงๆแล้วหมอหมอปลาไม่ได้ตีกับผีแต่ตีกับคนที่อ้างเอาผีมาอ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่
ใช่ค่ะ
กำลังตีกับคนที่เอาผีมาอ้างทำมาหากิน
ใช่ค่ะ
บนความทุกข์ของคนวันนี้ขอบคุณนะคะจริงๆแล้วแบบอยากคุยให้มันได้หลายๆเทปเลยแต่ว่าเวลาเรามันมีน้อยขอบพระคุณมากค่ะวันนี้ที่มาเป็นแข
ครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
กรับเชิญให้กับเมาส์อยู่ปากอยากอยู่คิมนะคะแขกคนต่อไปของเราก็มีจิตสัมผัสพิเศษเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกวันนี้ถ้าเกิดเจอหน้าคุณนี่ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติคุณนี่เป็นทุกอย่างแล้วนะคุณภูวนาถ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นนะ
คุณเนี่ยเป็นพิธีกรก่อน
อ่ะ
ถูกไหมคะเป็นดีเจพิธีกร
ครับ จริงๆนักร้องก่อน
จริงเหรอเอาพี่เลี้ยงผิด
จริงครับ อ่ะถ้าให้เรียงนะร้องเพลงดีเจพิธีกร
ร้องเพลงอะไรเพลงแรกเลย
อุ้ยเพลงละครน่ะ
อ่ะร้องเพลงอะไร
ฉันยังรอเธอซามวัยกับไปจบโอ้โหเก่ามาก
ร้องไงอ่ะฉันยังร้องเธอ
จะคงรักเธอเท่านั้นและคอยรักเธออย่างนั้นตลอดไป
เปล่งเสียงว่าเป็นนักร้องเลยเริ่มนักร้องก่อนนะคะแล้วค่อยมาเป็นดีเจ
ครับผม ดีเจแล้วก็เป็นพิธีกรหลังจากนั้นก็มาเรื่อยละเรียงเข้ามาสู่การเป็นนักเขียนการเริ่มเป็นผู้ประกาศข่าวคอลัมนิสต์อะไรต่างๆมันก็เริ่มมาอย่างอันเองเนี่ยอย่างที่พี่คิมบอกเลย
และมาเป็นพิธีกร อืม ค่ะ
ทำงานเยอะเยอะจริงๆฮะอันนอนน้อยนะครับเรารู้แหละพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายกินอาหารที่เป็นประโยชน์ห้าหมู่
อืม อืม ทำไม่ได้หรอกจริงๆทำไม่ได้
ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะทำไม่ได้อันก็เป็นเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้ว่าดีอันพยายามแทรกเข้ามาในชีวิตบางคนทานอาหารดีมากแต่ทำไมมันยังพังวะพอเข้าไปดูเอ็กซเรย์จริงๆคือดื่มไม่ดีคือไม่ได้แปลว่าน้ำสกปรกเลยเลยนะแต่บางคนดื่มกาแฟเยอะมากดื่มชาเยอะมากอันเองเป็นคนติดชากาแฟพี่คิม
อืม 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 เรามีตัวเลือกเหรอในเมื่อเราก็ชอบกินชากาแฟวนอยู่เนี่ยมันมีตัวเลือกเหรอ
มัน มันมันเริ่มต้นจากการที่เราเจอปัญหานี้เองก่อนคือเรารู้สึกว่าการดื่มน้ำไม่หายเหนื่อยสำหรับอันนะ
อ่า
มันไม่หายกระหายแต่ในที่สุดแล้วอันกลายเป็นมีช่วงที่เรามือสั่นใจสั่นจากคาเฟอีน
อืม อืมอืมอืมใช่อันนี้พี่เป็น
นอนไม่หลับหรือเริ่มรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป
เออพี่กินไม่ได้เลยทำไงเดี๋ยว
อ่า อันก็เลยนั่งคิดว่าฉันจะทำยังไงฉันถึงจะหาอะไรเจอที่มันจะช่วยแบบนี้ได้วันหนึ่งไปเจอในรายการตัวเองที่พี่คิมเคยไปออกอันไปเจอกับคุณป้อม ซึ่งคุณป้อมเนี่ยมาคุยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของตัวเธอเองสิ่งที่เธอเอามาเล่าให้เราฟังวันนั้นเนี่ยเขาเป็นภูมิปัญญาในครอบครัวของเขาซึ่งตกทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
พี่ป้อมชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
พี่ป้อมณัฐยาโสภิตณัฐพงศ์จะเรียกว่าเป็นเจ้าของสูตรก็ว่าได้แต่ในที่สุดแล้วเธอก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นภูมิปัญญาแบบนี้และมันสามารถช่วยดูแลคนได้อย่างหลากหลายเลยเนี่ยมันคืออะไรเธอก็เลยไปศึกษาอย่างจริงจังกับคุณหมอกับอะไรต่างๆนะฮะสุดท้ายเธอก็ถอดออกมาได้ว่ามันคือตัวสมุนไพรของไทยนี่แหละที่มันมีคุณค่าจริงๆ
ค่ะ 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 อืม
เสมือนทานได้แทนชากับกาแฟ
อืม อืม
แต่ไม่มีคาเฟอีนและไม่มีผลกระทบอยากให้ดูนี่ตัวนี้เลยฮะ
อืม ชื่อ
Tea Mix
T-Mix
Tea Mix ถามว่าเขา mix อะไรลงไปบ้างส่วนประกอบหลักๆเลยนะครับคือใบหม่อนเจียวกุ้หลางรากชะเอมเทศและเห็ดหลินจือรวมอยู่ในนี้แต่มันไม่ได้แปลว่าแบบเป็นโอ้โหสูตรโบราณโบราณแล้วไม่ปรับนะเขาปรับมาจนเป็นมาตรฐานแบบปัจจุบันจนได้อย.เลยเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับง่ายๆเลยฮะหนึ่งกล่องแบบนี้มีสิบซองเปิดมาข้างในจะเป็นซองแบบนี้แพ็คมาอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นสะอาดเอี่ยมเลยนะครับง่ายๆเลยฉีกออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับคุณก็เอาใส่ในกาชงชาแบบนี้
อืม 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 เหยือก อืม
ครับผม มาเป็นซองแบบนี้เลยนะฮะหนึ่งซองเนี่ยคุณชงซ้ำได้อย่างน้อยนะสักประมาณ สี่ห้ารอบได้เลยนะครับ
โอ้โห ก็ได้เป็นสิบแก้วเนอะ
ใช่ถูกต้องสบายมากๆอ่ะกดไว้ทิ้งไว้แบบนี้เลยอยากกินร้อนก็ชงเป็นร้อนอยากกินเย็นก็แค่เอาไปแช่เย็นทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับให้มันแบบว่าได้ได้ทำหน้าที่ทำปฏิกิริยาของมันแล้วเราก็เทดื่มได้อันเนี้ยเขาอยู่มายาวนานขายมาแบบนี้กว่าสิบห้าปีเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจมั่นใจหนึ่งซองแบบนี้ชงได้ประมาณห้ารอบนะสิ่งที่ช่วยเลยนะฮะทั้งหมดตรงนี้โดยรวมๆนะผมว่าโดยเฉพาะในยุคนี้ในสถานการณ์แบบนี้ที่เราเต็มไปด้วยความกังวลโควิดความเสี่ยงมีอะไรบ้างอะเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดไขมันสารพัดลองไป
อืมเอาไปแช่ตู้เย็น อืม อืม
search ดูฮะว่าสี่สิ่งหลักๆซึ่งอยู่ใน T-Mix เนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ
อืม
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่ทำให้ชีวิตของเราสามารถที่จะดูแลตัวเองหรือใส่ใจตัวเองกันได้แบบง่ายๆและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและที่สำคัญคือไม่แพงนะครับและสบายใจเพราะมันเป็นศาสตร์ของธรรมชาติวันนี้ก็เลยตั้งใจครับอยากให้ทุกๆคนได้ลองอยากให้พี่คิมได้ลองอยากให้คุณผู้ชมด้วยเช่นกันนะครับปกติแล้วนะครับ
อืม
T-Mix หนึ่งกล่องแบบนี้ครับจะมีสิบซองราคานี่คือห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าวันนี้ครับห้าสิบสายแรกเฉพาะรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมเท่านั้นด้วยนะครับรับไปเลยนะฮะอันจัดมาเป็นเซตให้สี่กล่องแถมให้เลยทันทีอีกสามกล่องยังไม่พอครับมีการชงชาอย่างดีแบบนี้ให้เสร็จสรรพทั้งหมดนี้ปกติแล้วคุณต้องจ่าย
ค่ะ อืมหืม
สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้ห้าสิบสายแรกเท่านั้นคุณจ่ายเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแต่ห้าสิบสายนะเพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับคนดูรายการนี้เยอะอยู่แล้วนะครับทั้งประเทศหยิบโทรศัพท์แล้วโทร
อืม
ศูนย์ส อง สอง หก สาม ห้า เก้า ห้า เก้า แล้วโทรออกครับ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า ห้า เก้า หรือว่าจองสิทธิ์นะครับที่ ไลน์ แอด นะครับมี at sign ข้างหน้าแล้วสะกดนะฮะ T ตัวเดียวเลยนะและ M I X E S T Mix เติม E S เพราะเขา mix ไว้หลายอย่างดีๆทั้งนั้น สี่ กล่องแถมเลยทันทีอีก สาม กล่องจาก สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทานได้แบบยาวๆ สบายๆ แล้วผมอยากจะบอก คุณจะรู้สึกได้เองถ้าคุณทานอย่างต่อเนื่อง ความรู้สึกผ่อนคลายบางอย่าง ซึ่งชาเท่านั้นให้ความรู้สึกของเราได้ เพราะฉะนั้นอยากย้ำอีกทีนะฮะ อยากให้ทุกคนได้ลองค้นหาข้อมูลดูว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเจียวคู่หลานนะครับ หรือแม้แต่รากชะเอมเทศ หรือแม้แต่เห็ดหลินจือนะครับซึ่งรวมอยู่ในนี้แล้วก็ใบหม่อนด้วยนะฮะ
ค่ะ ใบหม่อนด้วย
ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นซองๆกันแบบนี้ หนึ่งกล่องมีสิบซองครับ วันนี้จัดโปรมาให้สำหรับการเริ่มต้นนะฮะ มีหลายคนทานนะฮะในวงการเยอะมากๆจริงๆ อ่ะลองดูเห็นหน้าค่าตากัน นี่คุณดวงใจไทยการนี่
ค่ะ
ทานกันเป็นประจำนะฮะ
พี่อีทเนี่ยเป็นคนอายุมากที่ดูไม่แก่
แล้วพี่คิมรู้ไหมว่าเขาเป็นคนเลือกมาก และเห็นแบบยิ้มๆอย่างนี้นะ
อืม
ไม่ดีนะ ไม่เอาเลย นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจด้วยและอย่างหนึ่งคือเขาขายมา
ค่ะ
สิบห้า ปีแล้ว
โอ้มีมาสิบห้าปีแล้ว
สิบห้า ปีแล้ว และที่สำคัญนะครับ ถึงเราจะพูดว่ามันเป็นตำรับมาตั้งแต่แบบตกทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่อยากให้คุณมั่นใจนะฮะว่าทั้งหมดนี้มีมาตรฐานการผลิต มีวันหมดอายุครบทุกอย่าง มีที่มาที่ไปและมีอย.
อ
ครืบถ้วนทั้งหมดได้มาตรฐานนะครับ
ม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจด้วยเช่นกันนะครับ ที่เราสามารถเอาสมุนไพรไทยแบบนี้มาทำให้เป็นมาตรฐานที่ไม่ใช่แค่คนไทย แต่ว่ามีการส่งออกแล้วก็มีผลตอบรับที่ดี ลอง search ดูได้ครับ มีข้อมูลเยอะแยะมากมาย และถ้าไม่ดีจริงอยู่มาไม่ได้ถึง สิบห้า ปีหรอกฮะ
ค่ะ
ลองดูครับกับ T-Mix นะฮะ วันนี้โปร สี่ แถม สาม รับไปเป็น เจ็ด กล่องบวกกับอีก หนึ่ง กาชงชาแบบนี้รับทั้งหมด แปด ชิ้น คุณจ่ายแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ต้องรีบ ห้าสิบ สายเท่านั้นถึงได้สิทธิ์นี้นะครับ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า ห้า เก้า จองสิทธิ์นะครับที่ ไลน์ at tmix เติม อี เอส นะฮะ สี่ กล่องแถมเลยทันทีอีก สาม กล่องจาก สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทานได้แบบยาวๆ สบายๆ ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทาง โควิด แน่นอนมันครอบงำชีวิตเราทุกคนตอนนี้ แต่อย่าลืมว่าสุขภาพด้านอื่นๆในชีวิตมีอย่าทิ้งมันนะครับ ดูให้ครบแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และบางทีสิ่งที่คุณดูแลแบบรอบๆโค้งมารวมถึงดูแลเรื่องภูมิคุ้มกัน ก็ช่วยเราคุ้มครองเราจากโควิดได้ในอีกทางหนึ่งเช่นกันนะครับ ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย เอาง่ายๆ เราต้องดื่มน้ำเยอะๆอยู่แล้ว อย่างน้อยวันละ แปด แก้ว
ค่ะ
ก็ให้มันเป็นน้ำที่มีประโยชน์ที่สุดด้วยเช่นกัน ก็ลองใส่ T-Mix ลงไปในน้ำของคุณในทุกๆแก้ว แค่นี้เองแบบที่อ่านทำอยู่ โทรกันได้เลยนะครับ รีบเลยนะฮะ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า ห้า เก้า ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณอั๋นมากนะคะขอบคุณค่ะคำถามท้ายรายการของเรานะคะถามว่าก่อนที่หมอปลาจะเจอกับภรรยานะคะหมอปลาฝันว่าอะไรค่ะเข้าไปตอบคำถามได้นะคะในเพจเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะของรางวัลของเราคือหมอนรองหลังเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีค่ะสัปดาห์หน้าจะเมาส์กับใครนะคะติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี
ขอบคุณครับพี่คิม
เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือดูย้อนหลังได้ที่ My Channel Official ค่ะ
สะดุ้งโหยงอย่างเงี้ยแม่ ประตูมีไม่เคาะเคาะหน้าต่างเราก็ใครวะตกใจมีคนเดียวกลัวพิษณุมันจริงๆด้วย
จากแฟนนี่คือคนสำคัญในชีวิตใช่ไหม
อมรินทร์ทีวี